วันนี้เรามากันที่ Royal Osha นะครับ เพราะว่าเรามากินจ้าดา ซูมซูมข้าวแช่นะจ๊ะไป ซึ่งร้านนี้นะครับต้องบอกเลยว่าร้านสวยมาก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  ซึ่งที่นั่งด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบาร์อยู่ข้างล่างด้วย ใครอยากนั่งซีนเดียวกับในซีรีส์เรื่อง White Lotus ต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับ เป็นกำแพงอันนี้เลยกำแพงสวยเธอ ซึ่งร้านนี้นะครับเป็นฝีมือของเชฟวิชิตมุกุระนะครับ welcome drink ด้วยน้ำแตงโมก่อนเลยอร่อยมาก เปิดต่อมรับรสกันด้วยม้าห่อนะครับ ด้วยฝรั่งชมพูแล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวาน อร่อยเธอแค่จานนี้ก็อร่อยแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงมะยงชิดพอดีก็มียำมะยงชิดด้วยนะครับ และถาดนี้ทั้งถาดเลยคือ ingredient ที่อยู่ในข้าวแช่ของเราวันนี้ ซึ่งตัวข้าวแช่เองนะครับเขาใช้น้ำด่าง 8.8 pH นะครับ แช่ไปในข้าวข้ามคืนเลยนะครับ ผสมกับดอกไม้ 4 อย่าง มาแล้วชุดข้าวแช่ของเรานะครับ ชุดละ 1,350 นะครับ ต่อคนนะครับ ต้องบอกเลยว่าอลังการมากนี่เลยเทน้ำลงไปเลยนะครับ ชุดข้าวแช่ของเราจะมีเครื่องเคียงทั้งหมด 8 อย่างนะครับ เริ่มด้วยลูกกะปิทอดนะครับ แล้วก็เห็ดหวานทรงเครื่อง หอมแดงสอดไส้ปลาแห้ง พริกหยวกสอดไส้หมูสับและกุ้ง ไข่แดงเค็มชุบแป้งทอด หมูฝอยผัดน้ำพริกมะขาม ปลายี่สนผัดหวาน หัวไชโป๊ผัดหวาน ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง ซึ่งเวลากินนะครับ เราก็เอากลับเข้าปากก่อนแล้วค่อยตักข้าวเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็เคี้ยวเลย อันนี้เป็นส้มฉุนนะครับ อร่อยสุดๆเลย แล้วก็จะมีไอติมกระเจี๊ยบกับไอติมมะพร้าวด้วย อันนี้ชุดกลับบ้านนะครับ ทานได้ 2 คนนะจ๊ะ ตามไปชิมกันได้นะครับ มีจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นห้ามพลาดเลยนะ